ยำมะม่วงครับมะม่วงเบาครับ นี่ครับ โอ้ยปลาร้ากินปลาร้าไม่ได้ครับแต่มีแต่วัวเลยครับนี่เป็นตัวตัวเลยนี่ เออหือครับ นี่นะ เนี่ย โอ้โหนี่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  นี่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 
ลูกบะม่วงเบาเจ้า เฮ้ยมีห้าไปตัวตัวนี้เปิ้นเอามาใส่คนเดียวนะเจ้า ลูกมะม่วงค่ะลูกมะม่วงเหมือนยำมะม่วงอะค่ะ เขาเอาปลาร้ามาใส่นะคะปกติเราไม่ใส่เป็นตัว นี่นะคะ อันไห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 น อันไหนไหนไหนเอาสดบะม่วงให้พอกำเตอ ฮีบฮีบฮีบ ลูกมะม่วงเจ้าถุงละ40เนาะดีว่าไม่กล้าขายแป้งเนอะบะม่วงเบามันแป้งนะเจ้าพอดีเจ้านางเอามาทำ ลูกมะม่วงเจ้า ใส่ห้านัวๆเจ้า เป็นได้พ่อง เหมาะก็ นัวก็แซ่บบ่ เออนี่เปิ้นเอาห้าไปตัวมาใส่อะเจ้า พอโตพอโตพอโต เฮ้ย แต่ที่เขาใส่ไปในถุงหั้นบะมีนะเจ้านี่เปิ้นเอามาแก้มเองนะเจ้าเปิ้นเอามาใส่จานนะเจ้า เนี่ยเจ้า <laughs> เจ้า เหมาะแซ่บบ่แซ่บบ่ อร่อยล้ำๆ
อร่อยล้ำ มะม่วงเบาครับ ถ้าทำแบบนี้แล้วถุงละ40ถ้าแบบนี้โลละ100สุดยอดครับ โอ้ จะงั้นยังนับนะ ร่อยอย่างแรงนะเนี่ยนะ <laughs> แซ่บอีหลีครับ กินปลาร้าไม่ได้ แต่ต้องมีตัวด้วยถึงจะอร่อย โอ้ เผ็ดมาก สุดยอดครับ กินไปกินมาก็เผ็ดครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ